สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับน้องบีนเสรีไทยรถสวยกันอีกแล้วนะคะพี่ๆค่ะวันนี้ก็มารีวิวในส่วนของคลิปยาวให้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะเผื่อใครกำลังตามหาในส่วนของ Toyota YARIS เอ ที นะคะคันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดสอง Smart ค่ะพี่ รถปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะออกห้างป้ายแดงอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน นะคะบอกเลยวันนี้เราให้ราคาสุดพิเศษนะคะเหลือเพียง สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะพี่ๆได้รถใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ เลขไมล์หลักหมื่นโครงสร้างเดิมนะคะรถสวย warranty โครงสร้างไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะพี่ๆเนาะคันนี้นะคะหากใครสนใจฟรีดาวน์จัดเต็มได้ผ่อนอยู่เดือนละประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะมาพร้อมกับโฉมหน้าสวยๆนะคะเรียกว่าเป็นมินิแคมรี่เลยก็ว่าได้นะคะคันนี้เพิ่งเข้าสดๆร้อนๆเลยนะเผื่อใครสนใจนะคะสามารถติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะที่ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม ค่ะ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม โทรได้ add ไลน์ได้ออกรถง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากแน่นอนนะคะจัดให้ทุกคันดันให้ทุกเคสไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอาชีพข้าราชการพนักงานเงินเดือนนะคะเกษตรกรธุรกิจส่วนตัวนะคะลูกจ้างต่างๆก็คือออกได้เช่นกันนะพี่ๆนะเผื่อใครสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลรายละเอียดก่อนได้เลยค่ะ เอาละค่ะพี่ๆค่ะเดี๋ยวตามน้องบีนมาชมในส่วนของ detail ตัวรถคันนี้กันเลยดีกว่านะคะกับเจ้า Toyota YARIS เอ ที หนึ่งจุดสอง Smart ปี สองพันยี่สิบสี่ คันนี้นะคะว่าจะมีตัวไหนพิเศษบ้างนะคะมาพร้อมกับโฉมหน้าสวยๆแบบนี้เลยเรียกว่ามินิแคมรี่ก็ว่าได้นะคะหน้าเดียวกับแคมรี่เลยพี่แต่ขนาดย่อลงมานิดหนึ่งนะคะมาพร้อมกับบอดี้ตัวรถออกสีเทาดำนะ เหลือบไปทางเขียวนิดนึงนะน้องบีนว่าออกจากเขียวหน่อยๆนะคะแต่สวยมากนะคะยิ่งออกแดดยิ่งสวยนะคะกระจังหน้านะคะเป็นสีดำเนาะ คล้ายๆวัสดุแบบ piano black นะคะพี่ๆค่ะไม่มีรอยแตกรอยร้าวให้เห็นเนาะโลโก้โตโยต้าใหญ่ๆสวยๆเลยหน้าก็จะเป็นหน้าตัดแบบนี้นะคะ ไฟหน้านะเป็น แอล อี ดี เรียบร้อยนะคะมีไฟหรี่ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันเลยค่ะพี่ๆค่ะ บอดี้รถคือโดยรวมสวยมากโฉมหน้าใหม่สวยมากจริงๆนะคะพี่ๆค่ะ รถอายุไม่ถึงหนึ่งปีอ่ะพี่ๆคิดดูนะคะในส่วนของล้อแม็กนะคะก็จะเป็นแม็กสี two-tone หน้าเงาร่องดำเนาะขอบสิบหกนั่นเองนะคะยางใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะซุ้มล้อคลิปล็อกนะคะตัวน็อตโช้คอะไรใช้งานได้ปกติเลยนะพี่ๆนะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวตัดสลับสีดำด้านนะคะบอดี้กระจกมองข้างนะคะสีเดียวกับบอดี้ตัวรถเลย นะ คันนี้นะคะด้ามจับค่ะพี่พี่ขาได้ในส่วนของระบบ smart keyless นะด้ามจับสีเดียวกับตัวรถระบบ smart keyless มีมาให้เรียบร้อยนะคะโลโก้โตโยต้านะคะที่กระจกนะคะยังอยู่สัญลักษณ์มอกยังอยู่นะคะกระจกแท้เดิมค่ะพี่ไม่เคยเปลี่ยนมานะคะฟิล์มใหม่รอบคันมาดูในส่วนของแผงประตูกันบ้างค่ะพี่พี่ขาแผงประตูดีไซน์เป็นพลาสติกนะคะ นี่กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะพี่พี่นะตรงนี้สามารถปรับในส่วนของกระจกมองข้างได้นะคะ ที่วางแก้วน้ำก็คือเด่นเลยนะคะในส่วนของ Toyota Yaris เนี่ยเด่นเรื่องที่วางแก้วน้ำมากนะคะนี่เลย ฝั่งคนขับฝั่งคนนั่งข้างมีให้นะคะแล้วก็จะมีในส่วนของด้านหลังอีกค่ะพี่บี้อ่ะ นี่เลยปุ่มแจ้งเตือนก่อนการชนปุ่มแจ้งเตือนรถถลายออกนอกเลนนะคะ นี่ มีปุ่มไดรฟ์มาให้เรียบร้อยนะคะสั่งการผ่านเสียงได้เพิ่มเสียงลดเสียงได้เลยนะคะพี่พี่ขา เอส ไอ เอส Airbag คู่หน้ามีมาให้เนาะนี่ control ด้านหน้าค่ะ สวยมากอะ control ด้านหน้าดีไซน์สีดำหน้าจอก็สวยเป็นหน้าจอแบบ pop-up นะขนาดใหญ่มากนี่ดูเทียบกับฝ่ามือให้ดูได้เลยเชื่อมต่อในส่วนของ Apple CarPlay Android Auto Bluetooth ได้นะคะ ยู เอส บี iPod เชื่อมได้หมดเลยนะพี่ๆนะ control ด้านหน้าก็จะแต่งแบบตัดสลับหนังสีน้ำตาลมาให้ด้วยนะคะ นี่ Wi-Fi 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 ได้หรือเปล่า ดูซิ นะคะก็ลองเล่นกันได้นะพี่ๆนะถือว่าออปชั่นฟังก์ชันให้มาเยอะอยู่นะคะแอร์ก็ปรับออโต้นะคะปุ่มเป็นปุ่ม push start เรียบร้อยเกียร์ออโต้แบบถุงนะพี่ๆเนาะคันนี้จะเป็นเบรกมือแบบดึงนะคะเป็นตัว smart นั่นเองกล้องหน้านะคะจะมีมาให้เรียบร้อยกล้องหลังมีให้ค่ะกระจกหลังนะคะสามารถตัดแสงได้ตรงนี้เป็นที่ใส่ แว่นตานะคะพี่ๆนี่ไฟ นะคะด้านบนไฟเพดานก็จะอยู่ตรงเกือบตรงกลางเลย <laughs> นะคะ นี่เลย โอ้กระจกให้มาใหญ่มากนะคะในส่วนของบังแดดคือให้กระจกมาใหญ่มาก อ่ะให้มาแค่ฝั่งคนขับเนาะโอเคนะคะ อ่ะ ในส่วนของที่ใส่ช่องเก็บสัมภาระ มองเห็นหรือเปล่าโอเคนะคะไฟถือว่าให้มาสว่างมากนี่พี่บีเดี๋ยวน้องบีลองปิด นี่ปิดนะไม่เห็นใช่ไหมเปิดปุ๊บสว่างมากนะคะไฟเพดานสีขาวเนาะสว่างจริงๆนะคะในส่วนของเบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะพี่ๆเนาะตรงนี้ก็จะเป็นผ้านะคะ ผ้าหุ้มหนังมานั่นเองนะคะรอยตะเข็บยังอยู่ดีนะเบาะแทบไม่ช้ำเลยค่ะพี่ๆขาเจ้าของเดิมคือแบบดูแลมาดีมากอะ กระจกล่ะเอ้ยไม่ใช่กุญแจนะคะเป็นกุญแจรีโมท อ่ะ ดูในส่วนของโครงสร้างนะคะพี่ๆนี่เลย สวยมากอะรถสวยปีใหม่มากนะคะไม่น้อย ปีใหม่ไม่น้อยนะคะ นี่เลย อ่ะ ตัวนงตัวน็อตนี่ไม่ขยับสักจุดนะคะพี่ๆสัญลักษณ์มอกยังอยู่นะคะอ่ะไปดูกันต่อในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันค่ะ นี่เลยห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ สภาพนะคะในส่วนของอาร์คก็คือสวยกลมคมชัดนะคะเดิมเดิมทุกจุดนะพี่ไม่มีปั๊มใหม่นะคะ ขอบยางสภาพสวยๆไม่มีรอยฉีกขาดดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะห้องผู้โดยสารด้านหลังก็จะมีหัวหมอนมาให้ถึงสามใบนะคะจะเป็นเบาะผ้าหุ้มหนังให้เช่นกันรอยตะเข็บยังอยู่ดีไม่มีรอยขาดหลุดลุ่ยติดตั้งคาร์ซีทได้สองตำแหน่งนะคะพี่ๆค่ะ ก็จะมีในส่วนของ power outlet มาให้ด้วยนะคะ ช่อง ยู เอส บี เนาะไว้เชื่อมเอ่อไว้ชาร์จแบตชาร์จอะไรได้นะคะกระเป๋าจิงโจ้จะมีให้อยู่ทางเบาะคนนั่งข้างนั่นเองนะคะนี่เลยอย่างที่น้องวินบอกว่า YARIS ATIV ตัวใหม่นะเขาจะเด่นเรื่องที่วางแก้วนี่เลยค่ะ ขอบประตูนะคะเพิ่มที่วางแก้วมาให้ตรงนี้เนาะก็จะไม่ได้หกเลอะเทอะรถนะคะพี่บี้ ขาดไม่ได้เลยนะคะนี่ ล็อกเด็กนะคะป้องกันน้องๆเปิดประตูจากด้านในนะคะอีกหนึ่ง safety ที่มีมาให้อะดูในส่วนของบั้นท้ายด้านหลังกันบ้างค่ะกระจกหลังนะคะมาพร้อมกับละลายฝ้าเส้นละลายฝ้าไม่ขาดไฟเบรกดวงที่สามอยู่ตรงด้านในนะคะมีครีบฉลามมาให้เรียบร้อย ดูด้านหลังได้เลยสวยมากอะ ดีไซน์มาสวยจริงนะคะคันนี้ โฉมใหม่สวยมากจริงๆยาริสนะคะเครื่องพันสองแต่ว่า ออปชั่นฟังก์ชันคือให้มาเลิศอะ กล้องหลังนะคะมีให้เรียบร้อยหูช่องเก็บสัมภาระถือว่าให้มันลึกมากนะพี่ๆนะ ใส่กระเป๋าเดินทางใส่ถุงก๊อฟได้เลยอะ่ะ ให้มันลึกจริงๆนะคะ นี่บล็อกนะคะที่เติมลมนะคะมีมาให้เรียบร้อยเนาะรูกลมคมชัดค่ะ นะคะน็อตเดิมไม่มีขยับ นะ รูกลมคมชัดน็อตเดิมไม่มีขยับนะคะ ไฟท้ายสภาพสวยๆดวงโตๆกันไปเลยใช้งานได้ปกตินะคะพี่ๆสัญลักษณ์ YARIS ATIV สัญลักษณ์โตโยต้ามีมาให้ครบนะคะดูในส่วนของโครงสร้างหลักจุดที่สามกันต่อค่ะ นี่นะคะขอบยางสภาพยังเหนียวอยู่เลยอ่ะ อืมนี่ โครงสร้างหลักจุดที่สามนะคะอากลมคมชัดเช่นกันค่ะพี่ๆค่ะ สวยนะคะนี่ที่วางแก้วน้ำนะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเป็นตัวที่เอ่อตัวขึ้นไปอีกตัวหนึ่งอะตัวพรีเมียมเนาะพี่ๆเนาะ ตัวพรีเมียมตัว luxu เนี่ยมันจะมีในส่วนของเอ่อระบบนะคะกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ให้ด้วย นี่เลยนะคะนี่โครงสร้างหลักจุดที่สี่นะคะพี่ๆค่ะ ก็ยังสวยเดิมนะคะ ที่สำคัญเราจะตรวจเช็ครถให้นะคะ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดจากบริษัททิเชอร์ เป็นบริษัทมาตรฐานจากประเทศเยอรมนีนะคะ ตรวจให้ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุด มีใบ cer รับรองผลการตรวจให้ค่ะ เออน็อตนะคะ สวยๆเลยพี่นะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะสีก็สวยรถก็สวยปีก็ใหม่ไมล์ก็น้อยค่ะ ตัวเพียงแค่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเอง ฟรีดาวน์จัดเต็มได้นะคะ ออกรถง่ายเอกสารไม่ยุ่งยาก หากใครสนใจคันนี้สามารถติดต่อมาได้เลยที่ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม ค่ะ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม โทรได้ add ไลน์ได้ออกรถง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ จัดให้ทุกคันดันให้ทุกเคสแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะน้องมีนก็ขอตัวลากันไปก่อนเช่นเคย คลิปหน้าจะมารีวิวรถอะไรให้ชมอีกฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องมีนด้วยนะคะ หากมีคำพูดไหนผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ คิดจะมีรถสักคันคิดถึงน้องบีเสรีไทย คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ บ๊ายบาย